ก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมเนาะ OPPO Shopping Online Store นะครับผมแอดมินชื่อดีนะครับสำหรับใครที่ชอบแต่งรูปเนาะวันนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับ วันนี้ผมมาแจกนี่ preset Lightroom เนาะสำหรับคนที่มีแอป Lightroom แต่ไม่รู้จะไปซื้อ preset ที่ไหนนะมันแพงเนาะบางทีก็ หกเซตอย่างเงี้ยร้อยห้าสิบบาทเงี้ยมันก็ราคาสูงวันนี้แจกฟรี วันนี้จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งนะครับผมแล้วก็วิธีการใช้แอปพลิเคชัน Lightroom เนาะผ่านโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวนะครับ ไม่ต้องทำในคอมนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับผมก็ง่ายๆเลยนะครับ preset Lightroom ผมแจกฟรีนี้ก็อยู่เซตหนึ่ง เนาะเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ ตามหน้าจอเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอมาให้ข้างนี้ นะครับ ว่าวิธีการใช้งานวิธีการทำทำแบบไหนนะครับผม ก็พร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูเลยดีกว่านะครับ
อืม มาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องเข้าไปที่ Play Store ก่อนนะครับ โหลดแอปพลิเคชัน Lightroom นะครับ คลิกตรงค้นหานะครับผมเปลี่ยนภาษานะครับ L I G H T Room Lightroom นะครับ กดติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับ นี่เจอผมแล้วนะครับ
ก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมเนาะ OPPO Shopping Online Store นะครับผมแอดมิน
ก็กดลงมานะครับผมเจอลิงก์นะครับผมดาวน์โหลดนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ
ดีนะครับสำหรับใครที่ชอบแต่ง
โอเค รูปทั้งหมดมีหก preset นะครับผม กดเข้าไปที่รูปภาพนะครับ กดดาวน์โหลดมาเลยนะครับผมเป็นไฟล์ พี เอ็น จี หืมเป็นไฟล์ ดี เอ็น จี นะครับ กลับสู่การทำงานนะครับ โหลดหมดเลยครับ ทั้งหมดหกรูป อ่ะนะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดรูปเสร็จแล้วนะครับ เราก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Lightroom นะครับ พอเข้ามาถึง Lightroom นะครับ ผมเราก็ เข้าไปที่ภาพถ่ายทั้งหมดนะครับ กดเพิ่มนะครับ ผมเลือกทั้งหมดหกไฟล์เมื่อสักครู่นี้ นะครับ ผมเพิ่มเข้าไป ก็ก่อนอื่นนะครับ ตั้งค่า ตั้งชื่อ preset ของเราก่อนนะครับ อย่างสมมุติรูปนี้เป็นรูปวินเทจเนาะ อ่า รู้ได้ไงนะครับ ผมเปิดแสดงข้อมูลนะครับ ผมมันจะเขียนชื่ออยู่บนนี้นะครับผม ทีนี้เพื่อนๆก็นะครับ กดปุ่มสามปุ่มนะครับ จุดสามจุดนะครับ มุมขวามือนะ กดใหม่นะครับ ตั้งค่าล่วงหน้านะครับ ผมตั้งค่าไว้ตรงไหนนะครับ เราจะตั้งชื่อใหม่ก็ได้นะครับ ตั้งชื่อใหม่ อืม ชื่อ เอ บี ซี ก็ได้ครับผม เราชื่ออะไรเราก็ใส่ชื่อนั้นนะครับ แล้วแต่นะครับ ผมใส่ชื่อ ดี อี อี อา เสร็จแล้วนะครับ ชื่อนี้นะครับ ชื่อ Vintage นะครับผม ชื่อฟิลเตอร์นะครับ Vintage หรือนะครับ เราจะไม่ตั้งชื่อ Vintage มันยากไปนะครับ เราใส่ ศูนย์หนึ่ง ก็ได้ครับ เสร็จแล้วนะครับ ฟิลเตอร์นี้ก็จะอยู่ในอัลบั้ม D ชื่อ ศูนย์หนึ่ง นะครับ ฟิลเตอร์ต่อมานะครับ กดที่เดิมนะครับ ผมตั้งค่าล่วงหน้าคลิกนะครับ ชื่ออัลบั้ม D อยู่แล้วนะครับ ใส่ ศูนย์สอง นะครับ อันนี้ก็ใส่เหมือนเดิมครับ ศูนย์สาม ง่ายนิดเดียวเองนะครับผม อันนี้ก็ใส่ ศูนย์สี่ ใส่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก นะครับ ง่ายๆ เห็นไหมครับ เสร็จแล้ว หก รูปนะครับ ก็คือมันก็จะมีค่าแสงมาให้เรานะครับ และทีนี้เราจะแต่งรูปของเรานะครับ ก่อนอื่นเราก็นำเข้ารูปก่อนนะครับ ว่าเราจะนำเข้ารูปไหน เลือกรูปภาพนะครับผม เสร็จแล้วก็กดเพิ่มเข้าไปนะครับ เราก็จะเจอรูป สามทรราชนะครับ <laughs> อ่ะนะครับ เลื่อนมาทางแถบด้านล่างนะครับ ผมมันก็จะมีลูกเล่นหลายอย่างนะ เอาไว้แต่งเล่นกันนะครับ ค่าแสง ค่าสี เอฟเฟกต์ขอบต่างๆนะครับ แต่ว่าที่เราจะมาแนะนำวันนี้ก็คือค่า preset ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้ หก แบบเนาะ กดตรงนี้ครับ ค่าที่ตั้งไว้นะครับผม คลิกอัลบั้มที่ชื่อดีเมื่อกี้นี้นะครับผม นี่คือ ศูนย์หนึ่ง ครับ เห็นไหมครับ ค่าแสงมันก็จะเปลี่ยนไปอัตโนมัติเลยครับ ศูนย์สอง ครับ ศูนย์สาม ครับ ศูนย์สี่ ครับ ศูนย์ห้า ครับ ศูนย์หก ครับ ทีนี้เราชอบแบบไหน ชอบสไตล์ไหนก็แล้วแต่พวกเราเลือกเลยครับผม ผมใช้ ศูนย์หนึ่ง ก็ได้ครับ ศูนย์สอง ก็ขาวเวอร์วังอลังการงานสร้างนะครับ <laughs> โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ กดถูกนะครับผม แล้วก็กดแชร์นะครับ ทีนี้นะครับ ประเภทการส่งออกนะครับ การใช้งานนะครับ เราก็มาดูนะครับ อันนี้ก็คือขนาดใหญ่พิเศษนะครับ ไฟล์ขนาดใหญ่ที่สุดพร้อมใช้งานนะครับ แต่ว่าเราจะไปลง Facebook นะครับ ผมมันจะ drop ละเอียดของเราเหลือแค่พันกว่าๆพิกเซลนะครับ ผมจำไม่ได้พันเท่าไหร่ แต่ว่าเราจะใช้ที่ small ครับ สองพันสี่สิบแปด พิกเซล เพื่อไปลง Facebook แล้วมันไม่เสียคุณภาพของรูปภาพนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เลือกไฟล์เป็น พี เอ็น จี นะครับผม กดถูกต้องนะครับ ทีนี้ก็บันทึกไฟล์ให้เราแล้วครับ แล้วก็จะมีรูปนะครับ ผมไปลง Facebook โดยที่ไม่เสียรายละเอียดของรูปภาพเลย
เห็นไหมเป็นยังไงครับ ง่ายนิดเดียวเองนะครับผมสำหรับแอปพลิเคชัน Lightroom นะครับ วันนี้เราก็แจกฟรีเนาะสำหรับคนที่ไม่มีแอปสวยๆแต่งรูปนะครับสำหรับคนที่ใช้ Oppo นะครับผมจริงๆตัวนี้ใช้ได้กับทุกรุ่นนะครับผมแอปตัวนี้รองรับทั้งสมาร์ทโฟนทั้ง Android นะครับผมทั้ง iPhone นะครับใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับผมแต่ว่าลูกเล่นการใช้งานก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ อืมก็มีเสียตังค์ด้วยนะครับผมฟรีด้วยนะครับผมแต่เกิด preset เนี่ยส่วนใหญ่แล้วหน้า Facebook ก็จะโพสต์ขายกันนะครับผมแต่ผมแจกให้ฟรีเนาะสำหรับคนที่อยากได้เพิ่มเติมก็ติดต่อมาหลังไมค์นะครับผมอันนี้ผมแจกให้ชุดหนึ่งนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับผม OPPO Shopping Online Store นะครับวันนี้เรามาแนะแนะนำนะแอปพลิเคชันดีๆไว้ใช้งานกันนะครับไว้เล่นกันสนุกๆนะครับผมก็ช่วงนี้ work from home เนาะทำงานที่บ้านกันก็อยากจะแต่งคลิปอยากจะแต่งรูปสวยๆนะครับผมไม่มีอะไรทำก็เข้ามาชมวิดีโอของเรานะครับ ถ้าท่านนะครับผมเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับผมก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผมตรงนี้นะครับเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ก็นะครับผมขอบคุณมากครับในวันนี้ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของเรานะครับผมยังไงก็เจอกันโอกาสหน้านะครับผมสวัสดีครับ